ทั้งปืนระวังนะต้องไปเอาปืนตรงนั้นก่อนจะมีเห็นตรงนั้นไหม
ได้
เอาก่อน
เดี๋ยวกูว่าย
เอาได้แล้ว
น้ำไปเดี๋ยวกูว่ายน้ำไป
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวกูว่ายน้ำไปเดี๋ยวกูว่ายน้ำไปเดี๋ยวกูว่ายน้ำไป
ระวังมันยิงนะ สไนด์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 
เห็นมันเห็นกูสนใจไว้
ไม่ เออดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่อุลาลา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 
ดึงอยู่ดึงอยู่เออ ปืนไหน mark ใหม่ mark ปืนใหม่กูกำลังอ้อมไปกูกำลังอ้อมไป
มันยิงก่อนละ
speed เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเลย
ไปไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปสักที่อ่ะอยากไปไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
โดดแล้ว
ความนู้นความนู้นความนู้น
ไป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 
อย่านาวีซิวอะ
ทุกทีเขาขึ้นเรือยางเฮียนี่เราเรือไม้เลยนะเว้ย
เรือไม้ มาขายของอะเรือพ่อค้า
เฮ้ยข้างในข้างในข้างในมีตัว
อย่างนี้
ข้างในมีตัวข้างในมีตัว เออตายตายมันจะเอ้ยกูตายเพื่อน
ไม่มี
ไอ้ท่านปืนไฟว่ะปืนไฟว่ะไอ้เหี้ยน่าสนุก
เอาไปเผา ย่างกุ้งย่างกุ้ง
น่าสนุก
เดี๋ยวให้พวกมันรู้ดิว่าย่างกุ้งไม่ได้มีแค่อยู่พม่ามา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นมุกงี้นะ
พวกมันจะได้
ต้องมีคนใกล้ๆนี่แหละเธอต้องมีคนใกล้ๆนี่แหละ
ลิ้มรสของย่างกุ้ง
ให้มันลิ้มรสของย่างกุ้งเว้ย
ข้างบน
ย่างกุ้งย่างกุ้งย่างกุ้ง เออ จะมีคนลากให้กูไหมเนี่ย 40 ม
ไปหาเล่ขาย
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าลาก40 มมได้นะกูบอกเลยเหี้ยกูจะโดนดีมาก
ขาย มัน
เนี่ยอยู่ถึง
เขาเรียกว่าโจมตีตลบหลัง หมอนปืน
เฮ้ยตรงดีมี40 มมด้วยไอ้เหี้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ไหม เราเสียทหารไปหนึ่งนาย
กูมาไม่ถึงว่ะ
นี่เป็นไงเป็นหนึ่งการเล่น
เฮ้ยมีคนเล่นเหมือนกูด้วยเหี้ย เหี้ยเธอมีคนลากเหมือนกูด้วยเหี้ย40 มม
อย่างอื้ออย่างอื้อมันตุย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โว้ ตายหนึ่ง
แถวนั้นมมป่ะ
yes ไม่เด็ก thank you อาริกาโต ไอโดโซ
เพื่อนเล่นเหี้ยนะ
เขาชอบฉากเมื่อกี้ว่ะเข้าไปในหมอกควันแล้วก็ยิง เขายิงกดอยู่ตรงเนี้ย มาช่วยเดี๋ยว
แป๊บนึง เพื่อนเล่นเหี้ยเนี่ย
ตาย
ไปด้วยไปนำไปนำแหมอู้
ระวังระวังระวัง
คนญี่ปุ่นไม่ใช่
เอาเขาเราญี่ปุ่นเนี่ยตาย ชอบเล่นระเบิดไงวะเอาไป โบ๊ะอุ๊ยชิบหาย <laughs> มาดิกระสุนกระสุนกระสุน อันนี้อาโมอาริกาโต
ไม่อาริกาโตโดโซเออ กูจิ้มหัวไอ้สัส
โอ้
เฮ้ยกูจิ้มมาแล้วกูจิ้มมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว มันระเบิดแล้ว
โอ้
อาจจะสู้
สามัคคีคือพลัง
ไอ้เธอ
เรียบร้อย
นี่รถ
เรียบร้อยอย่ามาแย่ผมกับพี่